แต่โชว์นี้
แค่นี้ งั้นผมบอกใบ้อีก
อ่ะ
อีกแบบหนึ่งแล้วกัน
อีกแบบหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แค่นี้เออ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เออ
แค่นี้แค่นี้
อาจจะเป็นการชักธงชาติกันข้างบน
หรือว่า
ไม่ใช่
จะได้กระโดดหรือเปล่าเออหรือเต้น
หรือเต้น
เอออะไรหรือ
หรือยังไง
อ่า
เปล่าอะไรหรือเปล่า
อ่ะแค่นี้
แค่นี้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 
แค่นี้เราบอกแค่นี้เราบอกแค่แค่นี้
ยังยังไม่ spoil มากนะครับผมอ่ะ
อันนี้ spoil แล้วครับ
อันนี้ spoil แค่นี้
อันนี้ spoil แล้วครับ
อ่า
ก็เอาไปเดากันเองแล้วกันว่าโชว์จะออกเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ๆคือทั้งสองคนก็ตั้งใจอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับเชิญชวนหน่อยนะครับเพราะตอนนี้จริงๆบัตรนะที่มาดูที่
ครับ ครับผม
Impact เนี่ยตอนนี้โซเอาเรียบร้อยแต่เรายังมีการเปิดจำหน่ายบัตรแบบ
ครับ
live streaming อยู่สามารถซื้อได้ถึงวันพรุ่งนี้เลยเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
อ๋อ ครับผม
เชิญชวนให้คนที่เอออาจจะอยู่ไกลไม่ได้มาที่ Impact หรือว่าซื้อบัตรไม่ทันเนี่ยมาดู
อืม
live streaming กันเยอะ
จริงๆผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับผมถ้าเกิดว่าสามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้มากันหมดอยู่แล้วแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ติดธุระหรืออยู่ไกลมากๆหรืออย่างบางคนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่าง
ๆอืม
ใช่
เงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันในสตรีมมิ่งครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมในสตรีมมิ่งก็ให้กำลังใจเราได้เหมือนกัน
Yes ฝากด้วยค่รับ
เอ อตะโกนมาดังๆ Love Out Loud นี่
ตะโกนมาเลยตะโกน
ใช่
เดี๋ยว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 
เออแต่อ่ะพรุ่งนี้สนุกแน่นอนแล้วก็ขออวยพรแล้วกันขอให้ทำโชว์ออกมาได้สนุกสนุกแล้วก็เต็มที่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับอ่ะซ้อมต่อไปไม่รบกวนแล้ว
ไป warm ต่อ warm ต่อ
วอร์มเสียงด้วยได้ไหม
ได้เลยพี่ชายขออภัยขออภัยขออภัยครับ
เฮ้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  นะครับอันนี้แค่ห้องแรกคุณผู้ชมนะครับ อย่างที่บอกไปนะตอนนี้ยังสามารถที่จะซื้อบัตรแบบ live streaming กันได้อยู่นะครับถึงเวลาสี่โมงเย็นพรุ่งนี้นะครับอยากเชิญชวนมาซื้อกันเยอะๆผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับยังมีเวลาเดี๋ยวเราพาไปห้องต่อไปดีกว่านะครับคือจริงที่ Impact เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นแบบว่าหลายๆห้องนะครับศิลปินเขาช่วงพักช่วงอะไรเนี่ยแล้วมันมีโหนี่ food support นะครับเยอะมากๆนะครับที่ส่งมาให้กำลังใจน้องๆนะครับอามาที่ห้องต่อไปนี่ตอนนี้คนดูเยอะไหมคนดูเท่าไหร่ละ สองหมื่นคนสวัสดี สองหมื่น คนนะครับที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยตอนนี้เรามาห้องนี้ <laughs> นี่เตรียมเสียงกรี๊ดไปเลย พอห้องของไบรท์วินนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสองหนุ่มเขาทำอะไรกันอยู่นะครับไป นี่โอ้โห โห คือแบบมันเป็นอะไรที่
วันนี้มีไลฟ์ด้วยเหรอ
อ่ะ
ตกใจ
เอออุ้ยตายแล้วไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เออนั่งคุยกันเลยสวัสดีครับพี่
มันแบบแล้วแล้วที่ลงที่นั่งคือแบบ
อันนี้เพิ่ง
มันแบบไม่โอ้โคตรธรรมชาติอ่ะมันแบบ
เหมือนรายการทีวีเลย
แล้วให้ผมนั่งตรงกลางเลยอ่ะ
นั่งเลยครับตรงกลางเลยฮะ
อ่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live Beatbox ครับผม
เฮ้ย เออเหมือนนะ
และวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราคือคุณเลโอครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกัน
โอเคครับ
โอ้โห คิดถึงรายการนะ <laughs> นะครับผมโอเคตะกี้เนี่ยจริงเจอกันไปก่อนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวินก็บอกว่าพี่โอนี่จะถามอะไรวินบ้างวินอยากได้คำถามแบบเสียวๆ
ไม่ผมไม่รู้เลยว่าวันนี้มีไลฟ์พี่เลโอ ผมไม่รู้เลยไม่รู้มาก่อนเลยไม่รู้มาก่อนเลยครับ
จริงเหรอไม่รู้ไม่รู้ก่อนเลย เออแต่ตั้ง
แต่นั่งพร้อมเลยนะ
เออ
มีเก้าอี้ให้พี่ด้วย
เออทุกอย่างเซ็ตเรียบร้อยอ่ะถามไบรท์วินเรื่องของความพร้อม
ครับ
ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะพรุ่งนี้ถึงถึงคอนเสิร์ตละ
ตอนนี้ เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์
รอคนดูมา
โอ้โห นี่ตอบได้ดี เต็มร้อย
ผมให้ร้อยห้าเลย
ให้เกินด้วย
ไม่แล้วเดี๋ยว
ให้เกินเลยความพร้อมตอนนี้
แล้วเดี๋ยวคนดูมาปุ๊บ
คนดูมาปุ๊บ
เหลือเก้าสิบห้า คนดูมาปุ๊บมากกว่านั้นอีกเพิ่มขึ้นไปอีก
เออ เต็มเป็นเป็นแบบเป็นเป็นพันเลย
ใช่ ตอนนี้ตื่นเต้นมากใช่ครับใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือจริงไบร์ทวินก็เพิ่งจบเอ่อคอนเสิร์ต Shooting Star ไป
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมอ่ะแล้วพอมา แอล แอล Fan Fest เนี่ยคือยังไงเรื่องของโชว์เวลาทำหรือคิดโชว์เนี่ยมันมันยากขึ้นไหมเพราะมันเพิ่งมีคอนเสิร์ตไป
อืมผมว่าอันนี้คนดูจะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ มากกว่าในคอนเสิร์ต Shooting Star จะได้เห็นผมกับวินในมุมที่ไม่เคยได้เห็น
อืม อ่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนไม่เคยทำโชว์พิเศษขนาดนี้ที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยไม่เคยทำมาแบบนี้แน่นอน
โอเคแล้วพี่วินล่ะ
จริง เช่นกันเลยครับอย่างที่พี่ไบร์ทบอกเลยคือทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นจากผม
เออเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออเซอร์ไพรส์แน่นอนเลย
แน่นอนแน่นอน
เอา
คือเป็นคือเป็นอีกชุดหนึ่งอะครับเปลี่ยนไม่ถึงเลย
แต่ว่าเราไม่เดิม
เราเองเลย
นี่ไงมาสายตลกอีกแล้วเนี่ย เอางี้คือเราได้คิดแล้วว่าเฮ้ยทุกห้องเนี่ยจะต้องใบ้โชว์ของตัวเอง เพื่อเป็นการ spoil เล็กน้อย
อ่า
ด้วยท่าทาง ไม่ต้องพูดว่าโชว์ของตัวเองจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ใบ้ด้วยท่าทาง อย่างตะกี้ห้องของพี่คริสพี่สิงห์เนี่ยพี่คริสเขาทำท่านี้ แล้วพี่สิงห์ก็ทำท่านี้
อ่า
อ่าใบ้แค่นี้ ถ้าเป็นโชว์ของไบรท์วิน คิดว่าท่าจะเป็นแบบไหน
เฮ้ย นี่แบบหลาย step เอ
อะไร step เออ
อเออ
อ่ะบอกแค่นี้ไม่พูดเยอะ
เออ
ของวินล่ะ ถ้าเป็นท่า
เย่ นี่นี่อันนี้คำใบ้เลย
เย่
ใช่
เย่
เย่เลย
แค่นี้เอง
ใช่จริงๆความจริงมันง่ายมากถ้าทุกคนเย่อย่างเงี้ยเออ
เออ เออ อืม แต่ว่าก็อ่ะอย่างที่บอกไปแหละมันคงจะมีอะไรพิเศษพิเศษแล้วก็ไม่ได้เห็นกันเช่นเคย แล้วก็ไปไปเดากันดูแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคู่เขาก็คิดโชว์แล้วก็อารมณ์ feel มันจะแบบ
ใช่ใช่
มันจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละ part ในแต่ละ part
คือคอนเสิร์ตนี้บอกได้เลยว่าครบรสครบทุกแนวเพลงจริงๆ
อืม
จริง
ครบจริงๆอยากให้มาดู
จริงครบมาก
ครับผมนะฮะอ่ะไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่าคุณซื้อบัตรไม่ทันเพราะตอนนี้บัตรมันโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังมีเอ่อเปิดให้ดูผ่าน live streaming นะครับ สามารถซื้อได้เชิญชวนแฟนๆหน่อยนะครับ เหลือเวลาถึงแค่วันพรุ่งนี้ในการซื้อบัตรมาดู live streaming แล้ว
ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตร live streaming นะครับ บอกได้เลยว่างานนี้ถ้าคุณไม่ได้ดู พลาดแน่นอน
นี่ โอเค มาที่น้องวินครับ
ครับเช่นกันเลยครับคือไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับต้องบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยคือรวมศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยเลยดีกว่าแล้วก็แล้วก็มี
โอ้ ไปแล้ว
มันก็มีโชว์โชว์
แนวไหนบ้างอะ
โชว์ครบรสมากจริงอยาก
เดี๋ยวก่อนไปแล้วมีคนไปแล้วไปไหน
ไปแล้ว
อย่าพูดเยอะ
ทำไม
โอเคโอเค
เออ แต่แนวหน้านะเออเออเราคือแนวหน้า
แนวหน้าครับ แนวหน้าหน้า
เออ หน้าอะไรน่ารัก
หน้าด้าน
น่ารัก
โอเค
น่ารัก
ครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะครับก็ไปซื้อบัตรดูผ่าน
อืม
live streaming ได้เลยครับ
ครับผม ครับผมนะฮะ แล้วคุณมีเอ่อเสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรมีออกบูธไหมสำหรับการนี้
มีครับมาเอ่อสามารถเชิญที่บูธ
อืม
Auto Staff ได้เลยครับฝากด้วยครับ
เอ๊ะแล้วเรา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 มี
ฝากด้วยฝากด้วยมีเหมือนกันครับบูธเวเลนส์ครับ
มีบูธเหมือน โอเค ยังไงมาอุดหนุนกันได้ คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าไม่ได้มาไม่ได้แบบซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ทัน ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตเนี่ย ก็ยังสามารถที่มาหน้างานกันได้ เพราะมีบูธของศิลปิน
อ่าใช่
แล้วก็มี Official Merchandise ของ จี เอ็ม ที วี ด้วย
ใช่ครับ
ครับผม โอเคอ่ะขอบคุณไบรท์วินมาก ๆ นะครับเดี๋ยวต้องมี
ขอบคุณมากครับ
ซ้อมต่อตอนสองทุ่ม
ครับผมขอบคุณครับ
สู้ๆแล้วเดี๋ยว เป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้เลยครับ
ครับ
เจอกันครับเจอกันอ่ะโอเค ไป ห้องต่อไป ธรรมเขาธรรมชาติ
ไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเออ
นั่งรอส่ง
โอเค
ไปไหนอ่ะ
อะไรนะไปห้องต่อไปไงบอยเอาไงบอยเอาไงอ๋อโอเคโอเค โอเคห้องต่อไปดีกว่านะครับผมเป็นห้องของนี่อันนี้แก๊งนี้คือแก๊งแห่งความแบบ สนุกสนานนี่อยู่กันหลายคนห้องของเตนิวแล้วก็ออฟกันแก๊งนี้เขาชอบรวมแก๊งชอบอยู่กันเป็นหมู่มวลนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับ ทำไมห้องนี้คนมันเยอะจังวะโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาทำอะไรมาทำอะไร
เดี๋ยว
เห็นหมดเลยมันเห็นกันหมดเลย
บอลบอลแตกบอลแตก
ตายแล้วตายแล้ว
บอลแตกบอลแตกเดี๋ยวก่อนนะเออแค่ทักขนาดนี้ขออนุญาตกลับนะ ขออนุญาตไม่คุยดีกว่าเพราะเพราะดูแล้วคุยไม่รู้เรื่องแน่เลยแกเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะ พี่ที่คุยรู้เรื่องค่ะ
อ๋อรู้เรื่องแล้ว
แค่ยังไม่ได้เตรียมตัว
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่แป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยเป็นไรเราอะเป็นไรเราเป็นไร
เขินกล้องเขินกล้อง เขินกล้อง
เออนี่นี่นะน่ารักจัง
อุ้ยอันนี้แท่งไฟนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อย่าใช้ผิดวิธีนะครับ
รู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้ของเขามีตำนาน
ยังไงตำนานขนาดไหน
มีคนชมว่าหน้ากอดด้วยคนหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ ย
ผิดตัว
เอาพี่จะตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ เมื่อวานใส่ bomber
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่
นิวมีอะไรจะพูดกับเต
เตเตมันตั้งใจมากครับงานนี้ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยติดตามมาด้วย
โอ้โห
หยิกนะ
เอาแค่เดี๋ยว เราสัมภาษณ์กันยังไงดีตอนนี้กล้องมันจะเห็นกว้างได้ทั้งหมดไหมอยู่อย่างนี้หรือว่า
อ่ะงั้นมานั่งตัดกันให้หมดเลย
อ่า
อ่า
มา
สอน
อ่า
มามา
สอนสี่สอนสี่
สอนสี่สอนสี่โอเค
อ่า
อ่าอันนี้ถ้าไปบนท้องถนนผิดกฎหมายแต่ตรงนี้ไม่ผิดกฎหมาย
ครับแต่ว่า อ่าใช่อยู่ในที่โล่ง
ซ้อนกี่คนก็ซ้อนได้
ใช่
แล้วคุณไปอะไรอยู่อะไรกับเขาคู่คุณอยู่นี่
สลับกันเพราะว่าโชว์เราจะไม่ธรรมดา
มันเบื่อแล้ว มันเบื่อแล้ว
เอาเหรอ
โชว์เรามีสลับกันด้วย
จริงไหมเนี่ย
พูดล้อเล่นไปอย่างนั้นแหละ
อะไรวะ อะไร
มันท้าทายอำนาจมืด
เออ
มันบอกว่าอะไร
อย่าเขี่ยนมกันโอเค โอเค
โอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ
เร็วเร็ว เร็ว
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 ถาม
แม่จะฟาดแม่จะฟาด
ถามความพร้อมเต็มเต็มร้อยออฟกันเตนิวพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
ขาดอะไร
ขาดไอ้ที่ต้องพูดอ่ะ
อ๋อขาดสคริปต์สคริปต์
ที่เหลือ ใช่สคริปต์ครับ
ขาดสคริปต์
นอกนั้นโชว์เนี่ยพร้อมมากๆกันอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเราเต็มตัวมาดี
ครับผมคุณเต้ล่ะครับคุณเต้ครับตอนนี้ความพร้อมถ้าพูดถึงความพร้อมเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบ
แล้วอีกห้าสิบนะครับ
ห้าสิบห้าสิบจะขึ้นดีหรือเปล่า เครียด เครียดมาก ห้าสิบห้าสิบตอนนี้ลังเลอยู่
เพราะอะไรเครียด
เพราะเสื้อก็เอามาขายแล้วจะไม่ขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องพร้อมอ่ะแล้ว the show มัน must อะไร go on
กูเอา คือ
เขาหยิกเขาหยิกกันเขาหยิกกันเธอ
เออ
เออ
แต่ว่าฮะคือไงมันเครียดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้เรื่องแบบเนื้อร้องการเต้น perform การคุยหรืออะไร
เครียดที่แทนที่จะซ้อมมีคนมาถามอยู่ แทนที่เออเราเต้นอยู่เราซ้อมเราอะไรอยู่ป้าก็ต้องมานั่งละมาทักละ
เออ แล้วแล้วพอคุณพูดอย่างนี้ไปไง save นิว save เต save อะไรแล้วเลโอก็โดนด่าบอกว่าเขาจะซ้อมแล้วก็เสียเวลา เออ
ไม่แต่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าพี่เดวจะมา
ใช่ใช่รู้เรายังถามอยู่เลยว่ามาทำไม
เรา แต่เราไม่พูดความจริงนะ
โอ้โหเอออ่ะอ่ะแต่ว่าก็ก็ถือว่าเช็คความพร้อมเดี๋ยวรอบ run through ก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่
นิวพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าก็เดี๋ยวเราเอาวีสักเกมแล้วล่ะ
เล่นเกม
โอ้ยผมพูดเกี่ยวกับคอนเสิร์ตหน่อย
เออ
ก็ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เออ
เหลือแค่พวกสคริปต์ต่างๆ up อะไรนิดหน่อยแบบพวกแบบท่าต้งท่าเต้นอะไรเราต้องแบบมาเก็บให้มันให้มันคมให้มันครบ
เออ
แต่เพลงพวกเราบอกเลยว่าเป็นเพลงสี่คนที่ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่เพลงของพวกเราอ่ะ
เออ
เป็นเพลงที่ทุกคนร้องตามได้นอนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนร้องตามหน่อยได้ไหม
มีเพลงของวงบอยแบนด์อย่างเงี้ยไหม
ไม่มีไม่เลย
ซึ่งเราวงอะไรเพียววัน
ตัดเลยเหรอตัดเลย
วงปิ้งนะ
โอ้โหพี่เวฟพี่เวฟ
เพราะฉะนั้นเราเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันร้องตามเท่าที่จะกรุณาหน่อยนะ
บี โอ วันนี่มันย่อมาจากอะไรพี่ Boy of the Year อะไร
Blood of Youth
อ๋อ
เออแล้วก็
Youth แล้วด้วย
อัลบั้มอัลบั้มสองก็มี Because of You
เหรออันนี้จริงเหรอ
แล้วก็อัลบั้มสามก็ Bye Bye
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แล้วคุณการกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
พร้อมก็พร้อมนะแต่ว่าชอบตื่นเต้นไงชอบขี้ลืม
เออลืมคือลืมสคริปต์หรือว่าลืมเนื้อ
ลืมหมดเลย
อ่ะ
ลืมแบบบางทีแบบขึ้นไปก็แบบว่าลืมท่าเต้นบ้างอะไรเงี้ยชอบเป็นคนขี้ลืม
อ่า
แต่ตอนซ้อมอะก็จะพร้อมแต่พอเอาจริงอะจะ
มันจะตื่นเต้น
มันจะตื่นเต้นมากกว่าเดิม
ที่ลืมยิ่งกว่าแสดงอีก
เออนะอ่ะเอางี้
มันลืมทุกอย่างอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรากัน
ไม่
ตัวเองตัวเองใจเย็น
ไลฟ์ที่คนดูหลายหมื่นแล้วตอนนี้
จริงปะเนี่ยเป็นหมื่นเลยเหรอ
หลายหมื่นหลายสี่สี่
อ้าวก็เลยไม่ได้ตั้งใจเลย
สองหมื่นห้าโถ
ตั้งใจเอาใหม่ตั้งแต่แรกเอาใหม่
เอาใหม่พี่ไปเข้ามาใหม่
ไม่ขอ
เอาใหม่จะได้
ขอขอคุยเลยได้ไหม
ตัวเองได้ไหมครับทำไง
เอาเช็คหน้าตัวเองแล้วอ่ะ
flip flip กับนี่ไง
flip หน่อย flip
flip flip นี่นี่นี่ flip
คนอื่นเขาแบบว่าไปสิ่งเขาคุยกันนี้ดีพอมาห้องนี้
จัดผมก่อน
ของดีไหม
เออเนี่ยจัดผมจัดผมโชว์ไปเลย
ดีอยู่
ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรไม่มี
เออ
เช็คหน้าตัวเองกัน
คุณฮะมีเวลาน้อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มีเวลาน้อยมีเวลาน้อยมีเวลาน้อยเออสวัสดีทุกคนครับสวัสดีนี่ตะกี้เนี่ยผมอ่ะถามทุกคนไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าใบ้โชว์ของตัวเองออกมาเป็นท่าทางคุณจะใบ้ด้วยท่าทางแบบไหนอาจเป็นเรื่องของอารมณ์พี่อ่าอันนี้บอกแล้วกันพี่คริสเขาใบ้อย่างนี้อ่าพี่ไบรท์เขาอย่างนี้เอออย่างเงี้ย
ถ่ายรูป
มันทำอย่างนี้เลยเหรอ
เขาทำอย่างนี้เป็นการแบบแอบ spoil ว่าโชว์ใน part ของเราที่เป็นแต่ละคู่เนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะโชว์ของออฟกันถ้าถ้าใบ้ให้คน
ท่านี้ได้ไหมกัน
อ่ะฉันถือให้
ไหน
นี้ได้ไหม
อ่าก็ได้
ไหนท่าไหนครับเออ
เออแบบ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเราเคยทำท่านี้กันเราเคยทำท่านี้กันได้ไหม
มันดูเป็นการใบ้ที่เสียวอะ
อ่าไหนเตนิวไหนเตนิว
เตนิวถ้าเตนิวโชว์
ทำไปทำยังไง
นี่ยังไงนี่แค่นี้อ่ะใบ้อย่างงี้
ก็คือปวดหัวกันแล้วกัน
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้นะ
อ่า ไปแค่นี้
เออ
ไม่ไม่บอกว่าคืออะไร
เออ
แต่ว่าอย่างนี้อย่างนี้เออเออ
นี่
อืม
เอออย่างนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาไหมนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ทุ่มสี่ห้า
ทุ่มสี่ห้าเพราะว่าเดี๋ยวสองทุ่มเนี่ยทุกคนจะต้องไป run through แบบจริง
Yes sir
แล้วเราก็จะไลฟ์สดให้เขาดูด้วย
ๆ ไม่มี
ไม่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 เขาจะซื้อบัตร
อ๋อเหรอ
นี่คนดูตอนนี้สองหมื่นกว่านี่ก็เต็มอิม
อ่ะ
ใช่
แพค
มีสิ่งที่น่าสนใจคือ
สองสี่แปด
คนที่ต้องควบคุมพฤติกรรมนิวเป็นคนตอนนี้เป็นยังไงครับ ก็คือทีมถือไม้เตรียมตีในทุกๆประโยคที่นิวพูดออกมา
เออ คือผมรู้สึกปวดหัวมากเลยตอนนี้กัน
ฮะ ก็จะก็จะใช้ฟิลเตอร์เลย
อ่ะคุณมีมีของมาขายไหมบูธพวกนี้
มีครับ
เราขายอะไรเขาขายอะไร
เออเสื้อสติกเกอร์ griptok
อืม
กิฟต์สองคืออะไรนะ
กิฟอะไรนะ
อ๋อที่ติดมือถือใช่ไหม
กิฟต่อกิฟต่อติดติดมือถือ
ติดข้างหลังมือถือติดข้างหลังมือถือ
อ่า
น่ารักอ่ามีออกบูธนี่อันนี้ไม่สนอะไรหรอกสนหน้าตัวเองละมุมแหละหามุมอย่างเดียว
ไหนที่ยิ้มยังไงให้สัตว์เลี้ยงไหนทำให้ดูหน่อยสิ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
นี่
พรุ่งนี้มีขายเสื้อเหมือนกันครับขายสองแบบครับ
เขายังไม่ได้ถามหนู เดี๋ยวเขาจะถามทุกคนแต่ว่า
พรุ่งนี้มีขายเสื้อครับ
อ่ะขายเสื้อเหมือนกัน
รอคิวหนูต้องรอคิว
พรุ่งนี้ก็ขายเสื้อครับ
แบรนด์อะไรแบรนด์อะไร
New Wave ครับ
New Wave
อื
เป็นเสื้อ
เออ
ม
ยืดครับผมมีสองสีครับ
อ่า
สีขาวกับสีดำ
นี่แบบไม่ใช่แบบไม่ใช่ตัวที่ใส่มานะ
เออใช่ครับ
ตัวนี้แหละเหรอจริงปะเนี่ย
มีแค่นี้แหละครับ
อ่าแต่ว่าซื้ออุดหนุนได้
อืม
ใช
มีคน่วิ่งไปหยิบของแล้วครับ
เอ้
รีบปิดไลฟ์เร็วของผมนะครับ
ย
โอเคปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เร็วๆพี่เต้
ก็จะเป็นเสื้อยืดแบรนด์ No Glass Type นะครับเป็นเสื้อยืดหลากหลายลายไม่ใช่อันนี้นี่เป็นคอลเลคชันเก่านะครับก็เดี๋ยวไปเจอกัน
เร็ว
โอเคครับผมก็ของผมมีเสื้อยืดแล้วก็มีกระเป๋าถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อ่าเร็วเร็ว
อ่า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 โอเค
นี่อ๋อ
และนี่คือของออฟจุมพลนะครับ
อันนี้คือ Land of Something
พรุ่งนี้มีที่หน้างาน
พรุ่งนี้มีขายแพ็คสาม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
สาม
เตรียมมาเยอะไหมเนี่ยเตรียมมาพอไหมหรือว่าถ้าสมมติไม่พอ pre-order ได้
หนึ่งหมื่นแพ็คครับ
อืม
หนึ่งหมื่นแพ็คพรุ่งนี้
ใช่เพราะเราทำถุงมา
ไปถึงไปถึงแพ็คถุงอ่ะหนึ่งหมื่นแพ็ค
ใช่แต่ว่าทำมาจริงๆประมาณหกร้อย
แล้วเสื้อ
อ่า
หกร้อยเซต หกร้อยเซตเท่านั้น หกร้อยเซตเท่านั้นแต่สั่งถุงมาหนึ่งหมื่น
เออ เจอหนึ่งหมื่น
ถุงมาหนึ่งหมื่นแล้ว
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ
อันนี้เป็นสีเขียวเป็นอะโวคาโด
อ่า
อะโวคาโดคาโดคาโด
รีดเสร็จ ก็คือจะเรียบใช่ไหมไม่ได้จะยับอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือพับมาพับมา
อ๋อพับมาโอเค
แล้วซักหดไหมแบรนด์นี้
หดเลย
หดหดใช่ไหม
หดเลยหดเลยตอนนี้หดเหมือนกัน
เออ
อะไร
อ่ะ
มันเย็น
แต่ถ้าเกิดใครถ้าเกิดใคร
หมายถึงว่า
เสื้อมา
ไม่ใครไม่อยากได้เสื้อก็คือ pre-order ถุงได้ว่าถุงเหลือ
ใช่เพราะว่าถุงเหลือประมาณ เก้าพันแปดร้อย ใช้ประมาณ
ครับ
สองพัน กว่า
เออ
อันนี้เราจะแบบว่าขายเป็นแพ็คแบบนี้เลยครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เออมาซื้อกันด้วยแล้วคือไม่ไม่ได้มาถ้าสมมติว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ทันก็ยังไงมาอุดมาหน้างานได้
เหรอ
ใช่
ก็ยังมีบูธของทุกๆคนเลย
ถูกต้อง
พอถ้าอยู่อยู่หน้างานก็อาจจะได้ยินเสียงล้อมันนิดๆพอเต้นได้พอโยกโยกได้นิดหน่อย
ใช่ ใช่พอแบบโยกโยก
หรือว่าอาจจะมีเอ่อตัวผี
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่แต่ไม่อยากให้สนับสนุน
เหรอ
เออไม่
เขามาเขามาดูแมนยูกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่
ไปกันใหญ่แล้วครับพี่น้อง
อ่ะโอเคแต่ว่านอกจากคนที่แบบว่าเอ้ย ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้แล้วแบบซื้อตั๋วไม่ทันแบบโซเอาไปก่อนอะไรเงี้ยเรามี live streaming อยากให้เชิญชวนหน่อยสามารถซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ถึงพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็น
อ่า ข้อ
ข้อนะ
ก็
ก็คือตอนนี้ในบัตรมันโซเอาไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
live streaming ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่ทุกคนได้สัมผัสมาในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ ถ้าใครไม่ทันก็อยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมแล้วก็สามารถสั่งซื้อเสื้อของพวกเราผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ
ครับ
โดย คิว อาร์ code เดี๋ยวจะลงให้ทีหลังนะครับผม โอเค
โอเค